ว่าจุดยืนทางการเมืองผมมาจากไหนถ้าพูดกันจริงๆแล้วมาจากสื่อมวลชนผมไม่ได้เรียน ผมเรียนแค่ม หนึ่งแล้วก็ไม่ได้เรียนมาไล่เรียนต่อจนจบปริญญาโทปัจจุบันเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยแล้วพวกคอลัมนิสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโกวิทศรีตราตันพวกรุ่นเก่าๆพวกนี้นะคือเขาก็จะพูดถึงการเมืองเขาก็พวกนี้เขาจะวิจารณ์การเมืองตลอดเราก็เก็บเอ่อการเมืองที่ดีนักการเมืองที่ดีเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมพูดได้เลยว่าจุดยืนทางการเมืองผมเนี่ยมาจาก สื่อมวลชนมาจากหนังสือพิมพ์เลยนะฮะอะไรที่เป็นตัวหนังสืออ่านมาจากความที่เราความรู้น้อยจนผมรู้การเมืองต่างประเทศ รู้การเมืองภายในอะไรตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาแล้วผมชอบการเมืองมานะสมัยนั้นผมก็ชอบท่านสมัครท่านชวนนี่นะคือภาพพจน์เขาดีไงท่านสมัครนี่เก่งอะไรเงี้ยท่านชวนก็อภิปรายเฉียบคมมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกท่านสมัครก็เป็นนักการเมืองที่แบบคมมากแล้วเขาตอนที่ผมเป็นสสครั้งแรกก็ได้ไปสัมผัสกับท่านทุกวันนี้ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีในหัวใจผมตลอดระยะเวลาที่เล่นการเมืองสนามใหญ่นะครับเพราะว่ามาตอบกระทู้เองเขาผ่านการบริหารบ้านเมืองมาพอสมควร การเมืองจริงก็ปีประมาณสามสิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะปีสามสิบห้าผมก็เป็นสทอยู่สองปีก็สองปีที่เป็นสทก็ได้เรียนรู้งานเทศบาลได้เข้าใจงานเทศบาล แล้วปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเป็นนายกนะเป็นนายกเทศบาลนายกเทศมนตรีก็เป็นอยู่สองสมัยก็ ขัดแย้งกับสสสมัยนั้นนะครับขัดแย้งกันรุนแรงโดนยุคนายกทักษิณนี่แหละครับผมนะโดนจับไปติดคุกซะยี่สิบสองเดือน อยู่ในคุกยี่สิบสองเดือนออกมาก็ มาลงการมาลงการเมืองสนามใหญ่นะในนามพรรคชาติไทยการเมืองใหญ่เนี่ยมันเป็นเป็นอยู่ในหัวใจอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วเราคิดว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาให้กว้างขึ้นในจังหวัดนะเราก็ต้องต้องโดดลงมาตรงนี้นะครับนะครับก็ลงสมัครสสครั้งแรกนะครับปีห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งครั้งแรก ก็ได้รับการเลือกตั้งในนามพรรคชาติไทยพัฒนาคือผมเป็นสสพรรคชาติไทยตอนนั้นสมัยท่านบรรหารผมเข้าไปเป็นสสครั้งแรกเนี่ยพอดีพรรคโดนยุบพรรคก็เปลี่ยนเป็นชาติไทยพัฒนาผมเป็นสสก็เข้าสังกัดพรรคใหม่ก็โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ได้เป็นประธานกรรมาธิการเกษตร สมัยที่สองก็อยู่ในชาติไทยพัฒนาผมก็เป็นประธานกรรมาธิการเกษตรอีก ก็จากการที่เราได้โอกาสตรงนั้นเราก็มีโอกาสเรื่องดูแลในเรื่องของชาวบ้านเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ยเราก็คิดว่ามันสิ่งที่มันมันฝังอยู่ในใจเนี่ยมันมันก็ผุดขึ้นมาให้เราทำเรื่องน้ำในจังหวัดอุทัยนะครับเรื่องระบบชลประทานเรื่องน้ำซึ่งอย่างเขื่อนเขาก็มีอยู่แล้วแต่มันไม่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปแก้ไขปัญหาพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า บางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่งบประมาณอย่างเดียว